บัดนี้เป็นครั้งที่ร้อยหนึ่ง ตรงกับวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้า Phanits Siriwong ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักวาเลสุ อัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัพพโมคทัง สัคเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเม ตรุวนาคหะเนเคหาวทุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธรวิสเมยาคคันธาพนาคา ตินทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสุนกโรยามภทันตาธัมมัสสุนกโรยามภทันตาธัมมัสสุนกโรยามภทันตา บทสวดนามการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสนังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสนังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสนังวรังเอเตนะสัจจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหากรุณิโกนาโถอาทายะสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะมาโหตุสัพโพปัทวามหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวาเชนะมาโหตุสัพโพปัทวามหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุเรตวะปารมีสัพพปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัตุมหิงมหาวาเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เอโภเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญชาทโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทาโหเสยังโคภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัตุ มหิงมหาวาเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุ เอหิเทวตาเยโภเยนะสันนิปติตา โหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจยานุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมายามะอุปสังกมิตวาภควะโตสันติเกปเจกคาถาภาสยามาติอัตโข ตาเทวตาสยาทาปิมานะภะวะปุริโสสามาชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาภควะโตโก ตโตภาตุหังโสอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังติตาโคเอกเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโย ตาวานาสัม มิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะปราชิตสังคันเตอตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาตาภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโน อุชุกามะกังสุสาราทีวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิราคันติปันติตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวะคีรังเชตวะปริตังอินทคีรังโอหาจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจากขุมตาสุตันตสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนะเตขมิสันติอปายโภ มิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติเตระโคภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติ ตาโหติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุหติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา อันนิปติตาเหสงสายาทาปิไมหังเอตระหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตา อันนิปติตาภวิสันติสยาทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเตทิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังวนิเสกโรธาภาสิสามิเตวังพันเตติโคเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคาภาลังปหิตาตาสมาหิตาปโทสีหวสันเนนาโรมหังสาภิสัมพุโนทาตมานาสาสุทาวิปัสสนมานาวิลาภโยปัจจสเตยตวาวเน กปิลวัฏเวตโตอามันตยีสัทธาสวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตาปมากรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหูยานัง อมนุสานาทาสนังอเปเกสตามาทาคุงสหสังอาชาสาทริงสตังเอเกสหสานังอมนุสานามาทสงอเปเก นันตมาทาคุงติสาสาภาพุทธาหงตาจาสาพังอภิญญายาววะขีตวานจักขุมาตโต อามันตยีสัทธาสวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิหิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยาคาภูมากปิลวัฏวะ อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิเตงวานัง จะสหัสเหมาวาตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสาสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิเตงวานัง ตาตาคีราติสหัสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิเตงวานัง อิเจเตโสราสสหัสายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิเตงวานัง เวสามิตาปัจจสตายาคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกขมุงภิกขุนังสมิเตงวานัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสานังเพโยนางสตาสหสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมิเตงวานัง ปุริมาจติสังราชาทัตตาระโทปัสสะสติคันธภานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสโกตาปิตัสสะภะโออินทนามมหาภาลายทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานา อภิกรรมุงภิกขุนังสมิเตงวานัง ทักขินาจะทิสังราชาวิรุณโหตาปัสสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโกตาปิตัสสะภะโออินทนามมหาภาลายทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมาจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานาอธิปติมหาราชายสัสสิโสโกตาปิตัสสะภะโออินทนามมหาภาลายทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตราจาทิสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโกตาปิตัสสะภะโออินทนามมหาภาลายทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกรรมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลโททังขีเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปะโคกุเวโรอุตรังเทสังจัตตารเตมหาราชาสมันตาจตุโลเทสาทัทธาลมานาทังสุวเนกปิตวะทเวเตสังมายาวิโนทาสาคุวัฏานิกา ตถามายากุเจนทุเวเจนทุวิภูจวิภูตสหจันทนกามะเสโทจักขินุทันทุนิทันทุจักนาโทปมัญโยจัเทวสุโตจามาตาลิจิตัสสิโนจัคันทโพนะโลลาชาชโนสโภ อาโคปาจาสิโขเจวะติมพะโลสุริยวาชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูนาปสานาคาเวสาลาสหตาชกากัมพลาสาตลาคูปายาคาสหายติพิยามนาทตาลัทธตาคูนาคายสาสิโนเอราวันโนมหานาโกโสปะคาสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสหรันติทิปาจิชาปกิวิสุทธิจักขุเวหายสาเตวนามาจปตาเจตาสปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปานโตเคมามากาสิพุทโธสัน หาหิวาจาหิอุปวาหายันตานาคาสุวนาสารนามากังสุพุทธังชิตาวชิรหาเทนะสมุทังอสุราสิตาปัตโรวาสวาเสติอิทิมันโตยสาสิโนกาลกันชามหาพิสมา อสุราธนเวคัสาเวปจิติสุจิติจาปหาราโทมเลนจีสหสตัญจาปริปุตตานังสเปเวโรจนามกาสนาหิตวาภลิงเสนังราหุภาทัป มุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายาสสาสหเมตากรุณากยิกาคูเทวายสาสิ โนเททัสเสเตทัสสาทากายาสเพนานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยสาสิโน ธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวทุจาเทวาสหลีจะอาสมาจทุเวยมาจันตุสุปนิสาเทวาจันทมาคูปราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปราคิตานาคาตานิ ปุราคิตวาคูมันทวลาหกาวสุนังวสวเสโทสโกปะคาปะเรนทโตตเสเตตสาทากายาสเพนานะตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสภูเทวาชลมาขีสิขาลิวาลีทกาจโรชาจาอุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจาอาจุตาจาเนชกาสุเทยาลุจิ ลาโกอาโควาสวเนสิโนทเสเตสาทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาทิทาปทุสิกาโคอาโคมโนปทุสิกาทาโคหริโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปะระคามหาปะระคาโคเทวายสาสิโนตเสเตสสาทากายาสัพเพนานะตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาลุนาคูเวขานาสาสหโอทาตะไคหะปะโมฆาคูเทววิสาขนาสทามันตาหารักชามิสกาจยสาสิโนทันยังอาคาปชุโนโยติสาอภิวาสติทัสเสเต ทัสสะทากายาสาเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนาวันโตยสาสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิเตงวนัง เคมิยาตุสตายามากัตกาจยสาสิโนสัมพิตกาลามาเสธาโชตินามาจาสมาเนมานะรตินาคูอัฏฐาคูปริมินมิตาตเสเตสาทากายาสเพนานัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ตันเทเตเทวะ วานิกายาสเพนานัตวันนิโนนามันว่าคันชุงเยจันเยสติสาสหปโวชชาติมาคีรังโอคตินา มนาสมังทาเคโมคตรังนาคังจันทังวาสิตาติตัง สุภามาปารมันโตจาโปตาอิทิมโตสหาสันนังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมิเตงวนังสหัสภามโลกานังมหาพรหมาภิติทัติอุปปานโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ตเสทายิสาโคปัจจกวาสวาติโนเตสัญจมาจโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตตะ สัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสกันหาสามันทิยังเอถาคันหาทาคันทัทาลาเคนะพันธมันทุโวสมันตาปริวาเลธามาโวจิตา โกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยีปนินาตละมาหาจาสลังกตวานเพระวังยะถาปโวสโกเมโคทนยันโตสวิชุโกตถาโสภาจุ ทาวติสัมพุทโธอาสยังวเสตจัสสะพังอภิญญายาวะกิตวานจักขุมาตโตอามาตยิสัทธาสวเกสสเนระเตมาระเสนาภิกันตา เตวิชานาถาภิกขโวเตจาตาปมังกรุงสุตวาพัทธสาสาสนังวิตราเคหิปากามงเนสังโนมังเปอิชยุงสัพเพวิชิตสังฆามาพยาติตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสวะ กาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานาลายปรเมสุราสีทิพัมมาจะอินทา จาจตุโลกาคัมภีระขกาสมุทาภูตุงคังคาจัสพัมมาชยาปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณีธรณีอุทธิอุทธินทีนทีชยชย พระคนละคนละนิสัยนิไลไสเสนเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสภีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชย ทุนนิมิตาโลคีชยชยสิขีสุธาทานโมขชาชยชยวรุณโมขยะอาตาชยชยจัมปาทินาคาปุระคันโทชยชยคาชพลนตุลงสุกราผู้ชงสีหาพยากติปาชยชย นรุณโมขยาตาชิตาชิตาเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชย ธรณีตะเลสทาสุชายาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังคลารัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชย นาคเสสุราภูจเตชาชยชยาพามเมทคนาชยชยาราชาติราสาชัยชยชยาปัทวิงสพังชยชยา อรหันตาปาเจกพุทธสาวังชยชยา มเหสุโรหโรหลินเทวาชยชยาพมมาสุราโคชยชยานาโควิรุณหโควิรูปะโคจันทิมาลวิอินโทจเวนเตโยจกุเวโรวรุโนปิจา อาคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโรทตลาทโกอาทาลสามหาเทวาสิทธิตาปสาทโยอิสิโนสวกาสัพพาชัยลามโม ภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะอหยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเตเตนะพุทธเตเชนะโหตุเต ชยมังคลังชโยปิพุทธสัสสินิมโตยังมาราชจาปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาพรหมคณะ มเหสิโนชโยปิพุทธสัสสินิมโตยังมาราชจาปาปิมโตปราชโยโคสยาม โพธิมันเตปโมทิตาชยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสินิมโตยังมาราชจา ปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสินิมโต ยังมาราสจาปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสินิมโตยัง มาราสจาปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสินิมโต ยังมาราสจาปาปิมโตปราชโยโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยโสชยมังคะเลอปะรา ทิตปาลังเกสีเสปทวิโปคารยาภิเสเกสัพพุทธานังอากาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหทิตังสุขโนสโมโหโตจะสุยทังพามจาริสุปทาขินัง กายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกตวานรปันตเทปทาขิเนเตอาทราธา สุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนโรคาสุขิตาโหทาสหาสเพหยาติภิสุนันตุโพโตเยเทวะ อัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุ สัพพทาราคันตุสัพพสัตตานังราคันตุชินสาสนังยากาจิปาธนาเตสังสาเพปุเรนตุมโนลทายุตกาเลปวาสันตุวัสสะ ปัสสาวลาหกาโลคาจุปาทวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพพทากายาสุขังเจตสุขังอรหันตุยถาลาหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวะเนอนาคปินทิกาสาลาเมตตะโขภควา ภิกขุมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสาเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชเต อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญเปติปาทเปติวิวรติวิภัชติโอตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสาเพสังขาราทุขาติตังตถาคโตภิสัมพุชเตอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญเปติปาทเปติวิวรติวิภัชติโอตานิกโรติสัพเพสังขาราทุขาติอุปาทาวา ภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสาเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชเต อภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาจิคติเทเสติปัญญเปติปาทเปติวิวรติวิภัชติโอตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติธัมมโวจะภควะ อาตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดทัพเทกรัตตคาถา อติตังนันวาคมยานะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะสติตปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนจโยธัมมังตตตตวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปตังวิธามนุภูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตของเราไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyataṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo ครั้นปราศจากวิญญาณ Chuḍḍho อันเขาทิ้งเสียแล้ว Adhisessati จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ หาประโยชน์มิได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho. ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ Mariṃsu ca marissare. ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi. เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo. ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sampattīnaṃ samijjhantu vo.
บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงกาธรรมทาเนนะภวันตุโปชิตาโสติงกโรเตทวิหารมันทะเลเทราจามาชา นวกาจะภิกขโวสนามิกาธนาปฏิอุปาสกคามาจเตสานิขมาจอิสระสัมปนาภูตาสุขิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจาอันทสัมภวะสังเสชชาตา อัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสกโลตุสังขยังคตุจิรังสตังธรรมโมธรรมะทาราจปุคลาสังโฆโหตุสมาโควาทายะจะหิตายะจะ อัมเหหิราคตุสัธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปะปุณายามาธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสัพเพปินานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกะเลเทโวปวาสตุวุธิภาวายะสัตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจาจะชังนิจังราคันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชโนปชา ราคันตุสาพาทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปาตาจนิทุกขาพยาปาตาจนิพยาโสกปาตาจนิโสกาโหตุสาเพปินานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัมปตังวุญญสัมปตังสัพเพเท วานุโมทันตุสัพพสัพ ปฏิสิทธิยาทานังท่าทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสาพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิหุนตุนิรันตรัง อเพพุทธาพลังปตาปเจกานันจะยังพลังหันตานาจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลังปตาปเจกานันจะยังพลังหันตานาจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธา พลังปตาปเจกานันจะยังพลังหันตานาจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลังปตาปเจกานันจะยังพลังหันตานาจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลังปตา ปัจเจกานันจะยังพลังหันตานะจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลังปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานะจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลังปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานะจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลังปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานะจเตชนะระคังพันธามิสัพพโสสเพพุทธาพลังปตาปัจเจกานันจะยังพลังหันตานะจเตชนะระคังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้ง ขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ